ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งที่ 6 ละสำหรับหน่วยการเรียนรู้ในเรื่องของพันธุกรรมและความหลากหลายทางพันธุกรรม เรามาดูตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนนี้เลยนะครับ ตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนนี้ประกอบไปด้วย อธิบายการใช้ประโยชน์จากสิ่งมีชีวิตดัดแปลงทางพันธุกรรมและผลกระทบที่อาจ มีกับมนุษย์และสิ่งแวดล้อมโดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้นะครับ สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม วันนี้นะครับเราจะคุยในเรื่องของ พืชที่เราเรียกตัวย่อๆว่า GMO นะครับ Genetic Engineering นะครับก็คือการใช้เทคโนโลยีดัดแปลงมาทำการพัฒนาหรือยกคุณภาพของสิ่งที่จะผลิตให้มันดีขึ้นสำหรับวันนี้เราจะคุยในเรื่องของพืชก่อนนะครับ พืชดัดแปลงทางพันธุกรรม นะครับ คือพืชที่ผ่านกระบวนการทางพันธุวิศวกรรมเพื่อให้มีคุณสมบัติหรือคุณลักษณะจำเพาะเจาะจงตามที่ต้องการนะครับมีความต้านทานต่อโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคต่อแมลงศัตรูพืชนะครับคงทนต่อสภาพ สิ่งแวดล้อมที่จะ ให้มันผ่านไปได้นะครับ เรามาดูตัวอย่าง ของพืชที่มีการดัดแปลงณปัจจุบันนี้นะครับมีอะไรบ้างตัวที่1เลยวอลนัทนะครับก็เป็นกลุ่มของผักพืชสตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล มะเขือเทศข้าวโพด มันฝรั่ง ถั่วเหลือง ฝ้ายและสุดท้ายมะละกอ นะครับที่ครูบอกไปเนี่ยเดี๋ยวนี้มีการดัดแปลงทางพันธุกรรมเยอะนะครับทำให้เราเนี่ยไม่เหลือ สิ่งเดิมๆที่นักเรียนจะจำได้มาดูรูปที่1เลยรูปสตรอเบอรี่เห็นไหมครับ ข้างนอกเป็นสตรอเบอรี่แต่ด้านในเป็นคล้ายๆลักษณะของผลกีวีนะครับรูปที่2ในรูปของ อะไรครับแครอท ซึ่งจากเดิมๆเนี่ยนักเรียนดูรูปมือขวานะครับกับปัจจุบันเนี่ยถ้ามีการดัดแปลงทางพันธุกรรมแล้วเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น อันนี้ก็ส่งผลจากการดัดแปลงทางพันธุกรรมเช่นเดียวกัน รูปต่อไปครับข้าวโพดถ้านักเรียนดูรูปซ้ายมือเนี่ยผลผลิตมันจะไม่ค่อยได้เพราะจะเกิดการเสียหายนะครับถ้ามีการดัดแปลงแล้วเห็นไหมครับเมล็ดมันจะเต็ม ส่วนด้านล่างจะเป็นอีกหนึ่งรูปข้าวโพดมีสีหลากสีต่างๆเลยนะครับถือว่าเป็นการดัดแปลงทางพันธุกรรมเช่นเดียวกัน ฉะนั้นการดัดแปลงทางพันธุกรรมเนี่ยส่งผลดีๆหลายเรื่องรูปต่อไปครับส้ม นักเรียนลองดูผลส้มสามารถทำให้เกิดเฉดสีต่างๆได้ นะครับอีกรูปหนึ่งครับแอปเปิลครับด้านนอกเป็นแอปเปิลแต่ด้านในเป็นอะไรครับนักเรียนลองดู ดีๆเลย มันเป็นลักษณะของส้มครับ สามารถดัดแปลงทางพันธุกรรมได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จัดว่าการดัดแปลงทางพันธุกรรมในเรื่องของพืชเนี่ย มีข้อดีหลายอย่างด้วยกันนะครับ คำถามในวันนี้นะครับ อยากให้นักเรียนช่วยกันคิดเลย ว่าพืชที่มีการดัดแปลงทางพันธุกรรม มีข้อดี อย่างไร มีข้อเสียอย่างไร อยากให้นักเรียนเขียนมาเป็นข้อๆนะครับ อย่างน้อยๆ อย่างละ 3-4 ข้อก็ยังดี นะครับ ตั้งใจทำนะครับสำหรับวันนี้